blueberry muffin เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ บีดูอีกฝั่งหนึ่งนะ นี่ดูเนื้อ เนี่ยควันฉุยฉุย เนื้อนุ่มๆแบบนี้เลยอ่ะ สวัสดีค่ะพบกับจาดีในรายการ I am Jadee ค่ะ วันนี้เราจะมาทำ blueberry muffin กันค่ะ blueberry หอมๆนะคะ แล้วก็ muffin ทำง่ายมากเลยค่ะ ถ้าอยากจะรู้ทั้งวิธีทำแล้วก็ส่วนผสมนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ เรามาทำตัว crumble กันก่อน crumble ทำง่ายมาก จาดีมีเนยเค็มค่ะ ใส่ลงไปทั้งหมดเลย ขอเป็นเนยเค็มที่อุณหภูมิห้องนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงค่ะ ลงไปทั้งหมดเลย แล้วก็แป้งเค้กค่ะ ง่ายมากเลย สามส่วนผสมคนให้เข้ากันก็ใช้ได้เลยค่ะ คนไปเนี่ยค่ะ ไม่ถึงหนึ่งนาทีเลย เขาออกมาเป็นแบบนี้แล้ว crumble ก็คือดูเขาเป็น crumb แบบนี้ แล้วก็ดูไม่แฉะเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่แห้งเกินไปเนี่ย เขาจะเกาะกันเป็นเหมือนทรายแบบนี้ได้แล้วจะพักตัวนี้ไว้ค่ะ แล้วเดี๋ยวไปทำตัว blueberry กันดีกว่าค่ะ blueberry muffin ค่ะ จะดีใส่ไข่ไก่เลย ตามด้วยโยเกิร์ตค่ะ ตามด้วยน้ำมันดอกทานตะวันค่ะ หรือว่าใครใช้เป็นน้ำมันคาโนล่า น้ำมันรำข้าวก็ได้นะคะ สุดท้ายเป็นเนยเค็มอุณหภูมิห้องค่ะ แล้วก็ใช้ตะกร้อคนให้ส่วนผสมที่เป็นของเหลวเนี่ยเข้ากันหมดก็ใช้ได้แล้ว ขอคนก่อนนะคะ โอเค จะดีคนของเหลวเข้ากันเรียบร้อย คราวนี้ค่ะ จะดีจะใส่ของแห้งก็แป้งเค้กค่ะ ลงไปทั้งหมดเลย ตามด้วยผงฟูค่ะ สุดท้ายก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปทั้งหมดเลย ของแห้งครบแล้ว คราวนี้ก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ คนเข้ากันเป็นเนื้อสวยแล้วประมาณนี้ แล้วก็เคาะตะกร้อออกกันค่ะ คราวนี้เราจะใส่ตัวพระเอกของเราแล้ว blueberry ค่ะ ใครจะใช้ blueberry สดก็ได้นะ แต่ว่าของจาดีใช้เป็น blueberry แช่แข็งที่บ้านจาดีมีอยู่แล้ว แล้วก็ผิวเลมอนอันนี้ใส่จะทำให้หอมขึ้นมาก ถ้าใครไม่ชอบกลิ่นผิวเลมอนไม่ต้องใส่นะ ของจาดีชอบกลิ่นผิวเลมอนมาก ใส่แล้วเขาจะหอมขึ้นอีกเหมือนแบบทำให้ชูกลิ่นกันค่ะ คราวนี้เราจะคนส่วนผสมให้เข้ากันเลย นิดเดียวแหละให้เข้ากัน โอเค เข้ากันดีแล้วดูสิ น่าทานแล้วว่าจาดีจะไปใส่ถ้วยเข้าอบกัน ไปดูนะ อย่างแรกเลยค่ะ จาดีจะพับถ้วย muffin แบบนี้ จาดีพับเองหรือว่าหาซื้อก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้ถ้วย cupcake ก็ได้ของจาดีมีเป็นแบบเออกระดาษที่บ้านซื้อเอาไว้นานแล้วนี่ กระดาษไขธรรมดาสีขาวก็ได้ หรือว่ากระดาษไขเป็นสีน้ำตาลเก๋ๆก็ได้ หรือว่ากระดาษไขที่เป็นแบบทำขนมที่ลายๆก็แล้วแต่เลยค่ะ วิธีการพับจะดีตัดเป็น สิบสี่คูณสิบสี่ เซนนะคะ หรือว่าถ้าแบบไม่เป๊ะก็ไม่เป็นไรนะ พับ ทะแยงมุมทั้งสองข้างให้เขาเป็นแบบคลอสกันตรงกลาง เรียบร้อยคอสแล้ว จากนี้จะดีหาถ้วยในบ้านที่ขนาดไซส์เท่ากับถ้วย cupcake นี่ ได้ถ้วยตักข้าวมา ถ้วยตวงข้าวมาเขาเท่ากันหรือใครจะใช้เป็นถ้วยแก้วถ้วยอะไรก็ได้นะคะ วางไว้ตรงกลางที่เขา cross กันอยู่ค่ะ แล้วคราวนี้เราจะพับด้านข้างให้กลายเป็นเหมือนแบบกังหัน นี่ไง ให้หมุนของจะดีทำหมุนซ้ายเนาะ ทุกอันก็จะหมุนซ้ายเหมือนกันหมดเลย นะคะ แบบนี้แล้วก็หมุนซ้าย ปึ๊บ พับ แล้วก็หมุนซ้ายเนี่ยง่ายมากเลย จับเอาไว้ พับ แล้วก็หมุนซ้ายเนี่ยแบบนี้ได้เสร็จแล้ว นี่ก็หยิบใส่ในพิมพ์ของเรา ปึ๊บ นี่ ได้ถ้วย muffin มา จะดีทำให้หมดเลย เดี๋ยวอีกอันเดียวแล้วล่ะ ตักตัว muffin ที่ได้ ใส่กัน จะดีจะใส่เป็นประมาณสักครึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแบบเสริมนะ เป็นแยม blueberry ค่ะ ที่บ้านจะดีมีอยู่แล้วพอมาทานเข้ากันเขาอร่อยมากเลยอะ ประมาณนี้ แล้วก็ใส่ top บนอีกนิดนึง โอเค แล้วก็ลองเช็คดูค่ะ มีอันไหนน้อยไหม ใส่ประมาณสามส่วนสี่ถ้วยนะ โอเค จะดีว่าเท่ากันทุกอันแล้วล่ะ ประมาณนี้ค่ะ สุดท้ายก็โรยหน้าด้วย crumble ง่ายมากเลยตัว muffin อ่ะ ไงโรยไปเลย โรยทุกชิ้นค่ะ แล้วเดี๋ยวจะดีเข้าอบค่ะ อบที่ไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศานะคะ ส่วนเวลาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีแล้วแต่ชิ้น muffin ใครชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ค่ะ เดี๋ยวจะดีเอาเข้าอบ แล้วกลับมาดูตอนที่แบบ muffin สุกเนาะ แค่นี้ก็หอมมากแล้วเนี่ยตอนนี้ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ของจะดีอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด นาทีนะคะ ออกมาสีแบบนี้เลยอะ blueberry muffin เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูเนื้อข้างในกันดูน้องนะ นี่ โอ้ยควันร้อนๆเลยอะ บีดูอีกฝั่งหนึ่งนะ นี่ดูเนื้อ เนี่ยควันฉุยๆ เนื้อนุ่มๆแบบนี้เลยอะ ดูเนื้อ นี่ไงเป็น muffin ที่เนื้อนุ่มมากเลยอะ ร้อน โอ้ยดูเยิ้มน่าทานมากเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ muffin blueberry ทำง่ายมากแล้วก็ หอมสุดๆเลยค่ะ มาดูเนื้อกัน เนี่ย เนื้อเขานุ่มมาก ชิมให้ดูเลยนี่หยิบออกมาแบบนี้เลยอะค่ะ เนี่ย อืม เนื้อนุ่มมากทานแล้วแบบอารมณ์เหมือนทานชีส cake blueberry เลยตอนนี้เขานุ่มและอร่อยฟินมากค่ะ พบกันเมนูหน้านะคะ ขอตัวไปชิมต่อค่ะ บาย